สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาพูดถึงประเด็นข่าวสารของ Manchester United เพิ่มเติมกันนะครับจากคลิปเมื่อเช้านี้นะฮะ มาเริ่มกันสำหรับประเด็นเรื่องแรกนะครับเป็นในเรื่องราวของโจชัวคิงนะฮะ กองหน้าของทางบอร์นมัธรายนี้ก็ กลับมามีข่าวเชื่อมโยงการย้ายทีมอีกครั้งนะครับหลังจากที่ในช่วงมกราคมที่ผ่านมาก็ มีข่าววนเวียนการย้ายทีมกับ Manchester United เรานะฮะ ซึ่งรอบนี้นะครับมันมีหลายๆทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ให้ความสนใจ แล้วก็มีการเล่นกันออกมาสองกระแสด้วยกันนะครับ จากทั้ง สกายสปอร์ตนะฮะแล้วก็เดอะมิลเลอร์สื่อดังของอังกฤษนะครับ นะมีการเล่นข่าวออกมาว่าตอนนี้นะครับ มีหลายทีมอย่างเช่น Liverpool นะครับซิตี้ chelsea วูฟแฮมตันนะครับเลสเตอร์แมนยูนะครับก็กำลังเฝ้าดูสถานการณ์ของกองหน้าวัย ยี่สิบแปด ปีของทางบอร์นมัธรายนี้อย่างใกล้ชิดอยู่นะครับ ซึ่งแมนยูเคยติดต่อไปแล้วนะครับสำหรับกองหน้ารายนี้ในช่วงมกราคมนะฮะเราทราบกันดีนะครับแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าราคามันไม่โอเคกันก็เลยทำให้ ดีลมันล่มกันไปแล้วก็แมนยูเนี่ยก็ไปได้โอเดนกาโลมานะครับในตอนนั้น นะก็เป็นข่าวกันมาอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับ การเชื่อมโยงกับทางโจโชคิงนะครับกองหน้ารายนี้นะฮะ แต่ว่าเขายกให้ chelsea เนี่ยเป็นตัวเต็งนะในการคว้าตัวโจโชคิงไปเสริมทัพนะฮะ ในช่วงซัมเมอร์นะครับนะก็คือ chelsea เนี่ยก็มีข่าวมาพร้อมกับแมนยูนี่แหละนะครับแต่ว่าแมนยูเนี่ยมีข่าวหนักสุดในช่วงมกราแต่ว่าหลังๆเนี่ยข่าวมันก็ไม่ค่อยมีแล้วนะครับหลังๆเราจะเป็น ข่าวในส่วนของพวกเดมเบเล่ติโมเวเนอร์ซะมากกว่า นะครับหรือว่าเซ็นสัญญาถาวรกับอิกาโลซะมากกว่า นะครับในส่วนของโจชัวคิงเนี่ยข่าวมันก็แทบจะไม่เล่นเลยมาเห็นอีกทีก็ จากสกายปอร์ตนี่แหละครับรายงานกันออกมาว่ามันมีหลายๆทีมให้ความสนใจโจชัวคิงอยู่ซึ่งหนึ่งในนั้นก็เป็นแมนยูเราด้วยนะครับก็อาจจะวนเวียนให้ความสนใจนั่นแหละแต่อาจจะไม่ได้อยู่ในลำดับความสนใจลำดับต้นๆอีกต่อไปแล้วอะไรประมาณนั้นนะครับเพราะว่าเคยติดต่อไปแต่ว่าดีลมันล่มนะครับก็รอดูกันครับในช่วงซัมเมอร์ว่าจะกลับมาให้ความสนใจ อีกรอบหรือเปล่านะครับตามรายงานของ สกายสปอร์ตเนี่ยนะฮะแล้วก็เรื่องราวต่อไปครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการฝึกซ้อมนะครับที่มีการยกระดับเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ ล่าสุดเนี่ยทางรัฐบาลของสหราชอาณาจักรเนี่ยได้มีการออกแนวทาง ระยะที่สองนะครับเกี่ยวกับการฝึกซ้อมนะฮะ ประเภทแบบพวกกีฬานั่นแหละนะครับซึ่งสามารถมีการสัมผัสตัวกันได้แล้วนะครับในระหว่างการซ้อมนะฮะแต่ว่าการซ้อมดังกล่าวเนี่ยถึงแม้ว่าจะสามารถสัมผัสตัวกันได้ใกล้ชิดกันได้ แต่ก็ต้องอยู่ในการควบคุมอย่างใกล้ชิดของทีมแพทย์ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเดินทางมาฝึกซ้อมการ รักษาตัวต่างๆกับทางสโมสรหรือว่าการ เดินทางออกจากสนามซ้อมต่างๆนะครับคือมันต้องเข้มงวดอยู่นะครับแล้วก็เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับที่ทางรัฐบาลเนี่ยให้ยกระดับการฝึกซ้อมไปอีกในระดับหนึ่งนะฮะจากที่ต้องมีการเว้นระยะในการฝึกซ้อมเนี่ยมาใกล้ชิดกันได้แล้วเนี่ยนะครับเพราะว่า มันจะทำให้ในเรื่องของ เอ่อการฝึกซ้อมเนี่ยมันรวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับมีความเข้าใจในการฝึกซ้อมเร็วยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มันจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันดูเข้าที่เข้าทางเร็วขึ้นแล้วก็พร้อมที่จะกลับมาแข่งขันกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงเดือนหน้านะครับถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับซึ่งตอนนี้ก็อาจจะมีผู้ติดเชื้อนะฮะที่เป็นนักเตะที่เป็นทีมงานสตาฟโค้ชที่มีการประกาศกันออกมาก็จริงแต่ว่าก็ตอนนี้รัฐบาลก็ยังเดินหน้ากันต่อไปนะครับก็คือไม่หยุดในเรื่องของการกลับมาแข่งขันนะฮะต้องแข่งขันกันต่อให้เสร็จนะครับแล้วก็คนที่มีการติดเชื้อหรือว่าไม่ต้องการมาร่วมการแข่งขันก็ไม่ได้รั้งมันก็อยู่ที่นักเตะรายบุคคลด้วยนะครับถ้าไม่ได้มาก็ไม่เป็นไรนะครับหรือว่านักเตะที่ติดเชื้อก็ต้องกักกันไปก่อนก่อนที่จะกลับมาฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้ตามปกตินะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆกันไปนะครับว่ามีการยกระดับการฝึกซ้อมเพิ่มขึ้นได้แล้วนะครับเป็นการใกล้ชิดกันได้นะครับแต่ว่าก็ อยู่ในการควบคุมของแพทย์อย่างใกล้ชิดด้วยนะฮะ ทีนี้เรามาดูเรื่องราวของเดียโก้ดาโลแล้วก็บรูโน่เฟอร์นันเดสครับก็ เอ่อตอนนี้ทั้งคู่เนี่ยนะครับได้มีการไปฝึกซ้อมพิเศษนะครับกับทีมงานการฝึกซ้อมของทาง อาร์ เอส Elite Coaching นะครับเป็นพวกทีมงานแบบว่า ฝึกซ้อมพิเศษต่างๆนะครับเกี่ยวกับทางด้านกีฬาแล้วก็เป็นพวกแบบโรงเรียนสอนฟุตบอลต่างๆด้วยซึ่งทางบรูโน่แล้วก็เดียโก้ดาโลเนี่ยได้มีการไปฝึกซ้อมพิเศษกับทีมงานทีมงานนี้นะฮะ มันมีคลิปด้วยนะครับแต่ว่าผมเปิดให้ดูไม่ได้นะครับมันเป็นคลิปที่บรูโน่เนี่ยมีการฝึกซ้อมการยิงลูกฟรีคิกหรือว่าการยิงลูกโทษนะครับไปเปิดดูกันได้นะในลิงก์ YouTube นะครับพิมพ์ตามนี้เลยครับเดี๋ยวผมจะ ครอบน้ำเงินให้ดูนะครับครอบดำให้ดูเนี่ยตามนี้เลยนะฮะ ไป search ดูนะครับมันก็จะมีคลิปให้ดูนั่นแหละนะฮะ หรือว่าไปเปิดดูในเว็บไซต์ของเมโทรได้นะครับจะมีการซ้อมยิงลูกโทษของบรูโน่นะครับแล้วก็การยิงฟรีคิกต่างๆแหละนะฮะของเดียโกดาโลด้วยนะครับ โอเคนะครับนี่คือการฝึกซ้อม พิเศษของทั้งคู่กันนะครับก็ โอเคเป็นเรื่องดีนะครับเป็นเรื่องดีถึงแม้ว่าทางสโมสรจะไม่ได้เรียกตัวมาฝึกซ้อม อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าก็ สองคนเนี่ยก็ยังมีโปรแกรมการฝึกซ้อมเป็นส่วนตัวนะครับหรือว่าเป็นการฝึกซ้อมพิเศษกันไปนะครับนอกเหนือจากสโมสรที่สโมสรสั่งนะครับ แล้วก็เรื่องราวต่อไปครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคริส สมอลลิงนะครับล่าสุดเนี่ยมีรายงานจากอิลเทมโปนะครับ เปิดเผยกันออกมาครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเตรียมที่จะลดราคาค่าตัวนะครับคริส สมอลลิง ลดเหลือประมาณ สิบแปด จนถึง ยี่สิบห้า ล้านยูโรเท่านั้นนะครับให้โรม่าเนี่ยสามารถเข้ามาเจรจาได้ง่ายขึ้นนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านั้นเนี่ย คือแมนยูเรียกร้องนะครับในราคาที่สูงเกินไปสำหรับโรม่าประมาณ ยี่สิบห้า ล้านยูโรเป็นอย่างต่ำนะฮะแต่ว่าตอนนี้ก็ ลดลงมาเหลือประมาณสัก สิบแปด ล้านประมาณนั้นนะครับให้สมอลลิงได้ย้ายแบบถาวรได้นะครับหรือว่าโรม่าสามารถ เข้ามาพูดคุยกันได้ง่ายขึ้นนะครับ ซึ่งทั้งสองฝั่งก็ชัดเจนนะครับทั้งนักเตะก็ต้องการย้ายนะฮะโรม่าก็ชัดเจนว่าต้องการเซ็นสัญญาแบบถาวรนะครับแมนยูเองก็ไม่ได้รั้งถึงขนาดนั้นแต่ว่า ต้องการข้อเสนอที่ดีที่สุดนะครับแต่รอบนี้น่าจะไม่มีปัญหากันละนะครับเพราะว่าสัญญาการยืมตัวก็ใกล้ที่จะหมดแล้วด้วยจะทำอะไรก็ต้องรีบทำนะฮะ ในเรื่องของการคว้าตัวนะครับก็โอเคประมาณนี้ ปิดท้ายกันครับเรามาดูเรื่องราวของเฮนริก มคิตาร์ยานนะครับดูไปแล้วก็คิดถึงไปฮะสำหรับทางมิกกี้ของเรานะครับซึ่งล่าสุดเจ้าตัวก็ได้มีการโพสต์นะครับที่ประสบความสำเร็จในการค้าแข่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยการคว้าแชมป์ยูโรปาลีกนะ แล้วก็มีการแท็กไปถึงอันเดราด้วยนะครับคือคิดถึงทั้งคู่เลยนะทั้งเอราแล้วก็มคิตาร์ยานนะครับ เสียดายมากๆนะครับนะผมชอบมากเลยนะสำหรับเฮนริก มคิตาร์ยานเนี่ยแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยปรับตัวไม่ค่อยได้ดิปรับตัวได้ช้าอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็มีปัญหาต่างๆเกี่ยวกับ เรื่องภายนอกด้วยนะครับแล้วก็ทำให้ผลงานเนี่ยมันก็คือล้มเหลวกันไปนะครับก็เสียดายมากๆนะครับตอนซื้อมาเนี่ยก็เป็นการแบบคาดหวังว่าจะมาปั้นเกมจะมาแอสซิสต์กระจายอะไรประมาณนั้นนะครับคือก็ทำได้แต่นั่นแหละครับคือการปรับตัวเนี่ยเขาจะมีปัญหาเขาเป็นนักเตะที่เครื่องร้อนช้านะครับ ช่วงแรกจะเห็นว่าปรับตัวได้ช้าพอปรับตัวได้ก็เล่นเข้าที่เข้าทางพอจะเริ่มฤดูกาลใหม่ก็มีปัญหาอีกแล้วนะครับก็เลยทำให้ ทางมูรินโญ่ก็จัดการซะเลยนะครับโดยการสลับดีลกันไป นะฮะโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับนี่คือเรื่องราว ข่าวสารของ Manchester United เพิ่มเติมกันนะครับเอามาฝากกัน แฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับสำหรับคลิปนี้ ลากันไปก่อนนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะฮะ